สวัสดีครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้ผมขอแนะนำบ้านหรูหนึ่งหลังในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ และที่นี่ก็คือบ้าน Chetawan Relieve House ครับ จุดเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับบ้านหลังนี้จะอยู่ใกล้กับ Central Plaza Westgate และอยู่ใกล้กับสถานี เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นเองครับ บ้าน Chetawan Relieve House ถูกสร้างขึ้นบนที่ดินขนาด สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวาและมีพื้นที่ใช้สอย แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ ซึ่งจะแบ่งตัวบ้านออกเป็นสองหลัง โดยหลังใหญ่นี้จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับมีห้าห้องนอนด้วยกัน และบ้านหลังเล็กนะครับจะเป็นบ้านชั้นเดียวซึ่งมีสองห้องนอนและหนึ่งห้องแม่บ้านครับ สำหรับที่จอดรถนั้นก็สามารถจอดได้ หกถึงเจ็ด คันเลยทีเดียวครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีการทำธารน้ำไหลนะครับและก็มีน้ำตกจำลองขนาดใหญ่อยู่ในตัวบ้านด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรีสอร์ทนะครับท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นครับ ซึ่งในจุดนี้จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านที่ใช้คำว่า Relief House นั่นเองครับ เชิญคุณผู้ชมเข้ามารับชมบรรยากาศความสวยงามด้านในตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันแล้วก็มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ระดับพรีเมียมเลยครับ ในความพิเศษก็คือจะมีการใช้อิฐมอญก่อขึ้นมาเป็นผนังถึงสามชั้นเลยครับ เมื่อเดินเข้าประตูบ้านมาครับก็จะพบกับโถงล็อบบี้ที่มีเพดานสูงโปร่งถึงหกเมตรพร้อมกับมีช่องแสงที่เป็นกระจกบานใหญ่นะครับมีความสูงจากพื้นจรดฝ้าเพดานเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับบ้านหลังนี้ก็ยังสามารถเดินเข้าได้จากประตูด้านข้างอีกเช่นกันครับซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในแล้วก็จะเป็นโถงล็อบบี้ครับซึ่งบริเวณล็อบบี้ตรงนี้ก็จะมีจุดเชื่อมต่อไปยังบริเวณห้องครัวครับ วัสดุที่ปูพื้นบริเวณชั้นล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่ครับ ซึ่งสภาพของตัวบ้านนั้นก็เหมือนเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับ สภาพสวยงามใหม่ยังไม่เคยผ่านการอยู่อาศัยครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าบริเวณใต้บันไดที่จะเดินขึ้นชั้นสองนั้น เขามีการทำเป็นพื้นที่พักผ่อนเล็กๆเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องดูหนังฟังเพลงแบบส่วนตัวส่วนตัวก็ได้นะครับ และเมื่อเราเดินขึ้นบันไดมานะครับ ก็จะพบกับผนังกระจกบานใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถมองไปเห็นพื้นที่สวนต้นไม้และน้ำตกที่อยู่ในบริเวณบ้านได้ด้วยเช่นกันครับ เดินขึ้นบันไดมาถึงชั้นสองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะพบกับบริเวณโถงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะสามารถวางโซฟาหรือว่าใช้เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับคนในครอบครัวก็ได้นะครับ และบนชั้นสองของบ้านหลังใหญ่นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอนครับ และก็ยังมี หนึ่ง ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของห้องนอนที่เป็น Master Bedroom นี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำขนาดใหญ่ พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านในด้วยครับ และในส่วนของบ้านหลังเล็กนะครับ ที่แยกตัวออกมาจากบ้านหลังใหญ่นั้น ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ซึ่งภายในก็จะประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน และ หนึ่ง ห้องแม่บ้านครับ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมอยู่และต้องการบ้านเดี่ยวในบรรยากาศร่มรื่นและน่าอยู่มากๆนะครับ ที่นี่คือบ้าน Chetawan Relieve House ก็สามารถนัดหมายเข้าเยี่ยมชมนะครับ โดยติดต่อผมได้ตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ให้ท้ายวิดีโอนี้นะครับ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อคุณผู้ชมจะได้พบกับทรัพย์สวยๆชิ้นต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ Kraitong Property สวัสดีครับ